สำหรับ episode นี้กับการ sit up ที่ไม่ใช่การ sit up มันก็คือได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้ทุกคนนอนลงแล้วก็เอ่อเอามือจับต้นคอแตะหัวหรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็ยกตัวขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำแตกต่างนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนบอกขวัญนะคะว่าทุกคนได้กล้ามเนื้อหน้าท้องหรือเปล่า รู้สึกว่าหน้าท้องทำงานหรือเปล่านะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะทุกคน เราจะให้ทุกคนเนี่ยนั่งงอเข่านะคะ เอ่อ ไม่ให้งอติดจนมากจนเกินไปนะคะ เรายังอยากมีพื้นที่ตรงนี้อยู่นะคะ ขยับเท้าออกไปเล็กน้อยเลย จนกระทั่งเราสามารถนั่งหลังตรงได้เลยนะคะ จินตนาการว่าด้านหลังของเราเป็นกำแพงเนี่ย เราก็จะแบบอยากนั่งหลังตรงเนาะ หัวเราจะสูงขึ้น ยืดแขนไปด้านหน้าสองข้างค่ะ แล้วก็หันฝ่ามือเข้าหากันนะคะ แขนจะไม่สูงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปที่คอไหล่แล้วก็หัวไหล่เนาะ เราจะลดแขนลงมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ไปทำงานที่หน้าท้องของเราเต็มๆเลยเนาะ ยืดออกไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ที่เน้นเหมือนเดิมก็คือ เน้นสะดือของเรานะคะ เหมือนมีคนดึงสะดือเราจากด้านหลังอะดึงปุ๊บไปแล้วสะดือแบบปุ๊บ ติดอยู่ตรงกระดูกสันหลังตรงนี้เลยอะวุบเข้าไปอะดูนะดูนะ ถ้าสมมติเป็นแบบสะดือขวัญเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมปะเหมือนมีคนต่อยท้องเวอะ ดึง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  อ่ะเหยียดแขนออกไปค่ะ ดึงสะดือปึ๊บแน่ทีนี้นะคะได้ทุกคนจินตนาการว่าทุกคนมีตรงนี้เนาะ สะโพกเอวด้านข้างตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนแบบยกมันขึ้นอะเหมือนแบบเราจะม้วนเข้าหาตัวเองขึ้นอะ ตรงนี้จะเป็นกระดูกก้นกบเนาะเราจะดึงกระดูกก้นกบเข้าหาตัวเอง นะคะ เดี๋ยวลองทำดูเนาะโอเคดึงสะดือก่อนปุ๊บเราดึงกระดูกก้นกบหาตัวเอง เราจะเอนหลังอัตโนมัตินะคะพอเราดึงกระดูกก้นกบหาตัวเราแล้วเนี่ย ที่ให้ดึงกระดูกก้นกบหาตัวเราเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่ะขึ้นมาสอนก่อน เพราะว่าเราจะป้องกันการหลังแอ่นค่ะทุกคนสังเกตไหม ว่าบางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็ปวดหลังล่างบางคน sit up หรือว่าแบบทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงไม่ได้ไปที่หน้าท้องทำไมมันถึงไปปวดหลังล่างนะคะเพราะว่าเรา อาจจะใช้กล้ามเนื้อกลุ่มเดิมๆทำให้หลังล่างของเราเนี่ยมันอยากที่จะกลับมาใช้ด้วยเวลาที่เราใช้หน้าท้องนะคะเพราะมัน connect กันเห็นไหมมันมีหน้ากับหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราใช้กล้ามเนื้อด้านหน้าที่เราควรใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายให้เรา safe มากที่สุดนะคะ โอเค อีกนะคะ เริ่มกันเลยมาจ้ะอ่ะยืดมือออกไปนะคะ ดึงสะดือเข้าไปปุ๊บ ม้วนกระดูกนะคะ ม้วนกระดูกหัวหนาวนะคะ ม้วนกระดูกก้นกบของเรานะคะ เอนหลังไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน สิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ ลองโฟกัสนะคะ ก็คือหน้าอกของเรา เราจะไม่ห่อหน้าอกอย่างนี้นะคะ เราจะเชิดหน้าอกขึ้นมาค่ะทุกคน เพราะอะไร เพราะอีกแล้วนะคะ แฮปปี้เห่าอีกแล้ว เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครทำงานอยู่หน้าคอมนะคะ มันพร้อมจะแบบ มันพร้อมจะห่ออยู่แล้วอ่ะ มันจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำกลับด้านกัน เราจะไม่อยากให้แบบเราหลังค่อมไปตลอดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พิลาทิสมันก็จะช่วยเรื่องการปรับ posture ของเราด้วยนะคะ ให้เราแบบว่ามี posture ที่สวยงามมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำท่านี้แล้วเนี่ย ให้เราเชิดหน้าอกขึ้นมา แต่เราจะยังดึงสะดือไปติดกับกระดูกสันหลังอยู่นะคะ และม้วนกระดูกอยู่นะคะ เห็นไหม ค้างสักพักนึงนะ ทุกคนก็จะรู้สึกหน้าท้องเต็มที่เลยนะคะ ทีนี้ให้ทุกคนจินตนาการนะคะว่าเรากอดลูกบอลแบบลูกโตๆลูกใหญ่ๆ จะงองอศอกเล็กน้อยนะคะ เราจะงอศอกเล็กน้อยนะทุกคน แล้วก็จินตนาการว่าเราแบบอยากย้ายบอลไปด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ อ่ะ ย้ายบอลปุ๊บ แล้วก็แฮปปี้ก็จะมา <laughs> โอเค ย้ายบอลไปนะ อึ๊บ แล้วกลับมา ปึ๊บ สิ่งสำคัญนะคะ เวลาที่เราย้ายบอลไปเนี่ย ตัวเราจะไม่เบี้ยว เราจะไม่ เราจะไม่ใช้แรงเบี่ยง โอเคไหม เราจะทำให้ช้าที่สุด ปึ๊บ อ่า เห็นไหม เราจะบิดเฉพาะท่อนตัวด้านบนนะคะ สังเกตได้เลยว่าด้านล่างของขวัญจะไม่บิดเลยนะคะ ปึ๊บ แล้วกลับ แล้วก็กลับ แล้วดึงตัวกลับขึ้นไปแบบช้าๆนะคะทุกคน แค่นี้ค่ะทุกคนลองทำตามดูนะคะ ก็คือขวัญอยากให้ทำสักประมาณ สามถึงสี่ เซตก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องทำสิบเซต ยี่สิบ เซตอะไรยังไม่เอานะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญและขวัญย้ำอยู่เสมอนะคะทุกคน ขอให้ท่าให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ save ส่วนที่เราควร save นะคะ เช่นหลังล่าง คอบ่าไหล่ของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคน ลองไปทำตามแล้วก็ถ้าใครได้ผลยังไงเนี่ย ทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Have a good day ค่ะทุกคน บ๊ายบาย